สวัสดีครับ ผมก้าวไว้เรา Channel ครับ วันนี้ก็ จะออกไปไหว้พระหน่อยครับ ตื่นมาสายๆ วันนี้ก็จะออกไปไหว้พระที่จางฮั่วครับ ของเมืองไต้หวันครับ ไปเดี๋ยวไปกันเลยครับ หลังที่จากเราจอดรถเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดินขึ้นเขานะครับ เพื่อไปที่ท่องเที่ยวนะครับ ทางขึ้นนะครับ ไปที่วัด เดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปข้างบนนู่นนะครับ ไข่อะไรเบลอเบเตอร์ ไข่ใหญ่มาก อันนี้ไข่เล็ก ไข่อะไรทำไมมันใหญ่จัง ซุ้มมหัศจรรย์
一小30啊。是啊，这里是那个风景区啊，风景区。
โอ้อุโมงค์นี้สวยมากครับ อ๋อดอกไม้ของปลอม ก็ลงจากนู่นมานะครับ มีแต่แผงขายไข่แบบนี้นะครับ มีแต่ลูกโตๆใหญ่ๆแต่ลูกโตๆใหญ่ๆขาวๆ ไข่ใหญ่ ไข่อะไรเบลอเบล่า คืออะไร นี่ดูคุณตาออกกำลังกาย ฝึกวรยุทธ์ ฟัดกันซะแล้ว โอ้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่
带你的宝贝出来，毛小孩出来，一定要牵上绳子啦，这样大家都安全。祝福大家旅。
ก็สายๆบรรยากาศดีๆก็จะมีคนขึ้นมา เริ่มที่จะมีคนขึ้นมาเที่ยวแล้วครับ
我厕所一下。
นี่ครับคนเริ่มเยอะแล้วครับ คนเริ่มขึ้นมาครับ แดดเริ่มออกเมื่อวานนี้โอ้อย่างหนาว ฝนก็ตกครับ ฝนตกหนาว ลม ผมก็ไม่ออกมา แต่วันนี้ก็เริ่มจะมีคนออกมาเที่ยวมาไหว้พระอะไรกัน พาครอบครัวมาเที่ยว ก่อนจะลงครับก็มีนี่ครับสาวๆเวียดนามเริ่ม ทยอยออกมาเที่ยวกันนะครับ เพราะว่าแดดออกบรรยากาศดีครับ มาถ่ายรูปกัน ก็ส่วนตัวผมก็ไหว้พระเสร็จครับ ก็จะกลับ ไปที่หอ พักผ่อน ดูว่า บรรยากาศดีๆแบบนี้ไปถึงหอแล้วจะทำอะไรต่อ อย่าลืม ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่องไว้เหลา Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ